สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมาผสมดินปลูกผักสลัดกันในกระถางทำยังไงให้ใบเขียวใบงามกอใหญ่แบบนี้เราก็จะไปดูกัน เราก็จะมาดูดินนะคะ เป็นดินร่วนซุยนะคะสองส่วนเนาะ จะเป็นดินถุงก็ได้ค่ะ ดินที่เรามีอยู่แล้วก็ได้เราก็จะมีแกบนะคะ มีกาบมะพร้าวสับ ปุ๋ยที่เราจะใช้นะคะ เป็นปุ๋ยเปลือกไข่ค่ะ เราก็จะมาผสมดินปลูกกันนะคะ แกบกาบมะพร้าวสับนะคะ อย่างละส่วนดินสองส่วนเนาะ แล้วก็เทลงไปเลย ส่วนปุ๋ยเปลือกไข่นะคะ เราจะเอาใส่ประมาณสัก 2-3 ช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ ต่อหนึ่งกระถางค่ะ ปังก็จะใช้กะเอาเนาะ นี่ค่ะ ส่วนปุ๋ยเปลือกไข่ของเรานะคะ ที่เราเอาตากแดดให้แห้งแล้วเราเอามาบดให้ละเอียดค่ะ เราก็มาผสมปลูกเลย กาบมะพร้าวสับนะคะ ท่านผู้ชมจะแช่น้ำเอาไว้สักหนึ่งคืนก็ได้ค่ะ แกบนะคะ ให้เป็นแกบหมักเนาะ นี่ยายปังก็หมักไว้ นะคะ แป๊บเดียว ได้ดินร่วนซุยแล้วนะคะ กระถางที่เราจะใช้ปลูกนะคะ เราก็เอากาบมะพร้าวสับรองก้นกระถางก่อน เราก็เอาที่เราเพาะไว้เนี่ยค่ะ ลงเลย เราก็กะเอานะคะ อย่าให้ลำต้นเขาเนี่ยค่ะ สูงกว่าปากกระถางเนาะ เราก็ขุดหลุมสักหน่อย เอาดินออก ปลูกง่ายๆค่ะ เรามีพื้นที่น้อยๆนะคะ ก็ปลูกผักกินได้ปลูกในกระถางเลยค่ะ ปลูกไม่ยากเลย รักษาก็ง่ายบำรุงก็ง่ายนะคะ ปลูกง่ายๆนะคะ เราก็ใช้กาบมะพร้าวสับ นะคะ ท่านผู้ชมไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้เนาะ ใช้น้ำรดเลยค่ะ ปลูกง่ายๆนะคะ ผักสลัดเนี่ยค่ะ แต่เราต้องเพาะต้นกล้าเขาเอาไว้ก่อนเนาะ ท่านผู้ชมก็ลองไปผสมดินปลูกดูนะคะทำให้ผักสลัดของเราเนี่ยค่ะ โตไวงาม เต็มกระถางเลยนะคะ ลองทำดูนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณสวัสดีค่ะ